โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ กำลัง อาหารเตรียมก่อน
เธอปิดโทรศัพท์ไปเถอะ
นี่ปึ๊บ
ปิดโทรศัพท์ไป
แว่นตา
ปิดโทรศัพท์ไปเถอะแบบเนี้ย ได้ค่ะ
นี่ นี่
แล้วถ้าหนูกินผักไม่หมดเหรอคะ
ต้องกินให้หมดสิคะแว่นตาแว่นตามาวิน
มันหมด
มาวินสแนนล่ะ
ไม่หมดหรอก
แว่นตา
แต่หนูกินไม่หมดอ่ะ
ให้ดูนะคะ
อันนี้ ชามของใครเหรอคะ
รอก่อนค่ะ รอก่อนค่ะ
อาลิงกินยา
งามมากเลย
ใครอ่ะใครยามเหรอคะ
สวยงามมากเลย
ใครสวยงาม อาหารสวยงามมากเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อาหารสวยงามมากค่ะ
ทำไมของเขาได้เยอะจังอะ
เอาต้องเอาเท่าๆกันค่ะ
ไม่เฟีย
นี่เห็นไหมต้องเอาเท่าๆกัน
แต่มันไม่เหมือนตรงนี้เลยอะ
มันเนื้อมันแดงไง
เหรอ
ใช่
Ja,
นี่
ใช้มือกินข้าวเหนียว
สวัสดีวันที่4เอ้ยวันที่
ซ่อมก็ได้นะ
นี่เป็นไงล่ะ เห็นไหม
ซ่อมกินกับข้าวเหนียว
มาวินคอมาแอตตา
ดาด้าข้าวเหนียวนี่กินใช้มือก็ได้ฟังไหม เราจะกินไก่
เนี่ยนี่ดูนี่ลูกลาว ลูกลาวนี่
ไม่ต้องหรอ
ดูลูกลาวมันกิน นี่เป็นไงคะ แก้มตุ๋ยละ เนี่ยเป็นไง มาวิน มาวินแว่นตาลิตกรรม ปึ๊บ อบรา นี่เป็นไง เป็นไง นี่ แซนแอตตาฮะอกโซบรา อู้มาโกสแนนล่ะ นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แอตตาฮะอกโซบรา แจ๋วแจ๋ว หลอกให้เด็กกินผักได้ครับ น่ารักที่สุด
บ้า
มาวินมิเกบรา
ผักใหญ่
สลูตาเทเลโฟนโมบิน
ผักอร่อย ผักใหญ่จังเลย
หลอกมาโก้กัน
ผักอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากสิคะอู้ อัตเมียบรา
อันนี้ก็ได้
บรอบรอบรอ ข้าวเหนียวนี่นะคะ สุดยอดเลย ใส่ไอ้นี่ด้วยนะ ใส่ขมิ้นด้วยนะ หลอกให้เด็กกินขมิ้น อร่อยอร่อย
เครื่องอ่ะ ไม่แตกต่างไปจาก
บรา